กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้เราจะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับฝั่ง Apple กันบ้างนะครับหรือ iPhone นั่นเองล่าสุดนักวิเคราะห์เชื่อว่า iPhone 12 5G อาจจะวางขายแบบไม่มีสายชาร์จแล้วก็หูฟังมาให้ในราคาเริ่มต้นเท่ากับ iPhone 11 หรืออาจจะแพงกว่าประมาณนั้นเนาะยังคงเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับ iPhone 12 รุ่น 5G ว่าที่โทรศัพท์มือถือ iPhone ประจำปี 2020 ซึ่งหากใครยังจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือออกมาว่า iPhone 12 อาจจะวางขายแบบไม่มีสายชาร์จและไม่มีหูฟังแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าราคาวางจำหน่ายของ iPhone 12 5G อาจจะไม่ได้ลดไปตามที่คาดไว้และอาจจะแพงขึ้นกว่า iPhone 11 ก็เป็นไปได้เหมือนกันข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากนักวิเคราะห์จากสถาบันแห่งหนึ่งนะครับได้ออกมาคาดการณ์ว่าในปีนี้ iPhone 12 จะมีการวางจำหน่ายแบบไม่มีหัวชาร์จและไม่มีหูฟัง EarPods แถมมาภายในกล่องด้วยซึ่งข้อมูลดังกล่าวสอดคล้องกับนักวิเคราะห์ชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับที่มักจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone ได้อย่างแม่นยำอยู่พอสมควรที่เคยออกมาเปิดเผยว่า Apple จะวางจำหน่ายหัวชาร์จ 20 วัตต์แยกต่างหากกับ iPhone 12 โดยเฉพาะเลยทีเดียวส่วนราคาวางจำหน่ายของ iPhone 12 แต่ละรุ่นนั้นนักวิเคราะห์ก็มีการสรุปไว้ดังนี้ครับ iPhone 12 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699 ถึง 749 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 21,800 ไปจนถึง 23,400 บาทเลยทีเดียวครับถัดมาที่ iPhone 12 Pro Max ราคาอยู่ที่ 799 เหรียญหรือประมาณ 849 เหรียญนะครับสหรัฐถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 25,000 ไปถึง 26,500 และ iPhone 12 Pro ราคาอยู่ที่ 1,049 เหรียญจนถึง 1,099 เหรียญนะครับหรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็คือ 32,800 ไปถึง 34,332 บาทครับและรุ่นท็อปสุดอย่าง iPhone 12 Pro Max จะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,149 ดอลลาร์ไปจนถึง 1,199 ดอลลาร์สหรัฐถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ 35,900 ไปถึง 37,500 บาทเลยทีเดียวหากข้อมูลในข้างต้นเป็นความจริงนะครับหมายความว่า iPhone 12 นั้นจะมีราคาเปิดวางจำหน่ายเท่ากับ iPhone 11 ที่ราคาอยู่ที่ 699 เหรียญครับแต่อีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะเปิดราคาที่แพงกว่าไปถึง 749 เหรียญดอลลาร์สหรัฐก็เป็นไปได้ซึ่งทางสื่อต่างประเทศก็มองว่าสาเหตุที่ Apple นั้นจำเป็นต้องตัดหัวชาร์จแบตเตอรี่รวมถึงหูฟังออกนะครับก็เพราะว่าเป็นผลมาจากต้นทุนของเทคโนโลยี 5G แต่อย่างไรก็ดีนะครับข้อมูลในข้างต้นนั้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการยังไงถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าถ้าเปิดตัวจริงขึ้นมานะและไม่มีหัวชาร์จกับสายชาร์จมาให้ในกล่องเนี่ยคนซื้อก็แอบคิดหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องไปซื้อหัวชาร์จแยกมากขึ้นก็ไม่ต้องไปซื้อหัวชาร์จแยกต่างหากทำให้ค่าใช้จ่ายของตัวเครื่องเนี่ยแพงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง
iPhone 11 Pro.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับมาพูดถึง realme 7 7 Pro กันบ้าง ยืนยันเปิดตัวในวันที่ 3 กันยายนนี้ก็อีกไม่กี่วันแล้วก็เปิดตัวแล้วนะครับพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ SuperDart นะครับและกล้องหลัง 4 ตัว 64 ล้านพิกเซล และจากที่มีเบาะแสหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ realme 7 และ 7 Pro ล่าสุดทาง realme อินเดียก็ได้เปิดเผยกำหนดการการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 3 กันยายนนี้แล้ว พร้อมกับได้มีการยืนยันฟีเจอร์จุดเด่นด้วยเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วยเรียกได้ว่าแบตเตอรี่ 0-100% เนี่ยแค่ 34 นาทีก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับหรือชาร์จเพียงแค่ 3 นาทีก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 3.5 ชั่วโมงเลยครับ เล่นเกม PUBG ได้ถึง 3 ตาเลยทีเดียว รวมถึงดีไซน์ของตัวเครื่องก็มาพร้อมกับการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอนะครับที่เรียกว่า Punch Hole Display โดยไม่ได้เผยโฉมด้านหลังของตัวเครื่องให้เราได้เห็นกันอย่างชัดเจนมากมายนัก ตัว realme 7 เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G95 ครับ หน้าจอเป็น IPS LCD 6.5 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz Touch Sampling Rate นะครับ 120 Hz กล้องหลังให้มา 4 ตัวครับ เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซลเป็นของ Sony IMX 682 และเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลครับ มีกล้อง B&W Portrait 2 ล้าน แล้วก็ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล แบ่งเป็น 2 รุ่น RAM 6 GB และ8 GB หน่วยความจำ64 และ 128 ครับ สแกนนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง ถัดมาที่รุ่น realme 7 Pro กันบ้าง แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ ซึ่งชาร์จเร็วในรุ่น Pro เนาะ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 720G หน้าจอเป็น Super AMOLED 6.4 นิ้วความละเอียด Full HD Plus กล้องหลัง 4 ตัว 64 ล้านของ Sony เหมือนกัน Ultra Wide 8 ล้าน B&W Portrait มัน แล้วก็ Macro ครับ 2 ล้านทั้งคู่ กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล รุ่นแบ่งเป็น 2 รุ่น 6 GB แล้วก็8 GB สำหรับ RAM ครับ หน่วยความจำ 64 และ 128 ลำโพงสเตอริโอแบบคู่ realme 7 และ 7 Pro จะมีฟีเจอร์เด่นอะไรบ้างนะครับ และจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ไหม ยังไงถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย